ลักษณะเจ้าของงานหัวหมอที่เป็นคนรับงานต้องรู้ว่าแบบนี้คุณมีโอกาสที่จะโดนเจ้าของงานไม่จ่ายนะลักษณะมันดึงนะพอถึงงวดจ่ายปุ๊บอย่างเช่นวันเนี้ยวันที่หนึ่งกันยาพอถึงงวดจ่ายปุ๊บก็ทำเป็นมาพิจารณาโทรทำเป็นมาโทรถามนู่นเรื่อง
อ่า เพิ่งจะโทรมาถาม
ใช่บอกว่าคืออาจจะแบบก่อนหน้านี้สมมติสิงหาเราโทรไปตามงวดงานอ๋อบอกว่าเดี๋ยวเขามีรอบพิจารณาอ่าเขาจะบอกว่ารอบพิจารณาวันที่หนึ่งกันยาพอหนึ่งกันยาปุ๊บเนี่ยจะโอนแล้วมันติดเรื่องเนี้ยเอกสารนู่นเอกสารนี่เอกสารนั่น
อาจารย์ส่งงวด
อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างไปเรื่อย
แต่งานเนี่ยบ้านเขาอยู่กันไปแล้วนะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกงวดท้ายๆงวดสุดท้าย
เออ อ่าใช่
เราส่งเอกสารไปให้ปุ๊บบอกว่าไม่ไม่ทันแล้ววันนี้ต้องรอรอบหน้าเพราะว่าบัญชีเพิ่งได้รับเรื่องต้องเป็นรอบต่อไปรอบวันที่หนึ่งตุลาพอหนึ่งตุลามันก็จะแกล้งอีก
เฮ้ย
ใช่เป็น
ถามจริง
ใช่เนี่ยก็คือมีคนเขาเล่าให้ฟังเป็นโครงการหนึ่งสมมุติว่ามูลค่างานรวมๆกันสักสิบล้านหักเงินประกันรวมๆสะสมไว้อาจจะสัก
ทำ
ห้าแสน หรือถ้าเป็นบ้านทั่วไปที่ผู้รับเหมาไปรับก็อาจจะเป็นงวดสุดท้ายก็อาจจะอยู่อย่างนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ งวดสุดท้ายเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละด้วยความที่เขาเป็นรูปแบบบริษัทเนาะเขาอาจจะแบบว่าเอกสารผิดต้องรอจ่ายรอบหน้าแล้วนะรอบนี้ไม่ทันเดี๋ยววันที่หนึ่งตุลาเนี่ยทำจ่ายให้เลยพอไปหนึ่งตุลาปั๊บก็อาการเดิมคิดว่าจริงๆแล้วคือเขาตั้งใจจะไม่จ่ายนะครับ
เราดูทรงเราก็น่าจะรู้แล้วว่า
ใช่ตั้งใจจะไม่จ่าย
เซ็งอ่ะ